โอ้ทางด้านของลูกพี่เนย์มาร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาแฮปปี้เขามีความสุขมากๆที่ได้เล่นเคียงข้างกับประธานเอ็มบัปเป้แล้วก็เมสซี่นะครับถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะฮะโอ้โหมาฟังกันหน่อยนะครับ เราต้องบอกว่าแข้งทั้งสามคนเนี่ยเป็นตัวหลักของปารีสแซงต์แชร์แมงในซีซั่นนี้โดยพวกเขาเนี่ยยิงรวมกันไปแล้วสี่สิบหกประตูถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าพวกเขาทั้งสามคนต่างก็เคยมีข่าวว่าอาจจะแยกทางกับปารีสแซงต์แชร์แมงโดยเฉพาะเมสซี่ที่กำลังจะหมดสัญญาในถิ่นปาร์คเดอะแพรงในปีหน้านะครับ แต่เชื่อกันว่าบาร์ซ่าเนี่ยต้องการดึงเมสซี่เนี่ยกลับไปร่วมทีมขณะที่อินเตอร์ไมอามี่ก็หวังจะดึงเขาเนี่ยไปโลดแล่นบน เอ็ม แอล เอส นะครับโอ้โหเอ็มบัปเป้เองก็มีข่าวเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะว่าไม่แฮปปี้กับปารีสแซงต์แชร์แมง แถมล่าสุดก็มีสื่อบอกว่าแมนยูเนี่ยสนใจจะดึงตัวเขาเนี่ยไปแทนที่ของโรนัลโดด้วยนะครับแม้ว่าตอนนี้อนาคตของทั้งสามคนเนี่ยจะยังคงเป็นปริศนาอยู่แต่ทางเนย์ม่าร์ครับบอกว่าตัวเองแฮปปี้ที่ได้เล่นเคียงข้างกับเอ็มบัปเป้แล้วก็เมสซี่นะครับเขาได้พูดผ่านเดอะเทเลกราฟเขาบอกว่า คิลิยันเอ็มบัปเป้เป็นนักเตะหนุ่มที่เติบโตขึ้นและแสดงให้เห็นถึงศักยภาพแถมเขายังเก่งกว่านี้ได้อีก มันเยี่ยมเสมอที่ได้เล่นเคียงข้างนักเตะชั้นยอดเออผมหวังแบบนั้นมาตลอดเพราะมันทำให้โอกาสคว้าชัยชนะเพิ่มสูงขึ้น การเล่นเคียงข้างเลโอเนลเมสซี่แล้วก็คิลิยันเอ็มบัปเป้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆพวกเขาคือสองนักเตะชั้นยอดขณะที่เมสซี่ถูกมองว่าเก่งที่สุดในโลกมานานแล้วอันนี้ก็คือคำพูดของเนย์ม่าร์ที่มีต่อเอ็มบัปเป้แล้วก็เมสซี่นะครับบอกว่ามีความสุขมากๆที่ได้เล่นเคียงข้างสองคนนี้แล้วก็อยากจะทำผลงานให้ดีต่อไปเรื่อยๆสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงนะก็ขอให้เป็นสามประสานที่สุดยอดแบบนี้ตลอดไปอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม